วันนี้เรามาพูดถึง 3 วิธีง่ายๆ ที่จะช่วยบรรเทาอาการคันจากโรคสะเก็ดเงินกันครับ ซึ่งอาการคันเนี่ยเป็นอาการที่รบกวนผู้ป่วยสะเก็ดเงินอาการหนึ่งเลย วิธีการแรกนะครับคือการประคบเย็นหรือใช้ความเย็นเข้ามาช่วยนะครับ ซึ่งเป็นวิธีการที่ได้ผลดีนะครับแล้วก็ง่ายที่สุดนะครับ โดยเบื้องต้นนะครับให้เราเปลี่ยนน้ำที่อาบก่อนนะครับจากน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนเนี่ยนะครับพยายามอาบน้ำเย็นนะครับหรือน้ำอุณหภูมิปกตินะครับที่จะมีอุณหภูมิเนี่ยไปในค่อนข้างเย็นนิดนึงนะครับอย่าเป็นน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนซะทีเดียว หรือในบางคนเนี่ยอาจจะใช้ห่อประคบเย็นก็ได้นะครับถุงเย็นนะครับมาประคบเอาไว้นะครับอันนี้ก็จะใช้ได้เช่นเดียวกัน แต่ก็ยังเน้นย้ำนะครับสำคัญเลยคือห้ามนานจนเกินไป ไม่อย่างนั้นเนี่ยจากการที่จะทำให้ไม่คันเนี่ยจะกลายเป็นระคายเคืองผิวได้นะครับวิธีการที่2นะครับก็คือใช้ผลิตภัณฑ์นะครับที่มีความอ่อนโยนและเป็นธรรมชาติเข้ามาช่วยนะครับในกลุ่มของเราเนี่ยก็จะใช้ครีมสมุนไพรไทยไบโอนะครับหรือครีมสมุนไพรไทยไบโอ CBD ก็ได้นะครับตรงนี้นะครับจะช่วยลดอาการคันได้ทันทีเลยนะครับไม่มีสเตียรอยด์แล้วก็ผ่านการวิจัยมาด้วยนะครับช่วยระงับอาการคันได้ดีมากๆครับหรือว่าในบางคนนะครับถ้าเกิดจากความแห้งตึงนะครับก็ใช้เป็นโลชั่นสมุนไพรไทยไบโอก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้เป็น OCO ที่เพิ่มความชุ่มชื้นลดการอักเสบก็ได้นะครับหรือพื้นฐานเลยเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะครับแต่อาจจะต้องทาบ่อยหน่อยนะครับเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวลดอาการคันครับวิธีที่3นะครับก็คือการควบคุมความชื้นในห้องนะครับไม่ให้อากาศเนี่ยแห้งจนเกินไปนะครับความชื้นที่เหมาะสมเนี่ยจะช่วยลดอาการคันได้ดีมากๆเลยนะครับโดยเรานะครับอาจจะไปซื้อเครื่องทำความชื้นนะครับปล่อยละอองน้ำเพิ่มความชุ่มชื้นในห้องเนี่ยเข้ามานะครับใช้ตรงนี้ก็ได้นะครับที่สำคัญเลยอย่าให้มันชื้นจนเกินไปนะครับอีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นหรือลดความแห้งได้นะครับก็คืออย่าอยู่ในห้องแอร์นานเกินไปนะครับหรือว่าเปิดแอร์นานจนเกินไปนะครับการที่เราเปิดแอร์นานจนเกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้อากาศแห้งมากจนเกินไปได้เช่นเดียวกันอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวเราได้เลยนะครับก็คือการดื่มน้ำเปล่าให้มากขึ้นนะครับขั้นต่ำเนี่ยยืนพื้นคือ8แก้วนะครับถ้าเกิดเรามีอาการผิวแห้งหรือว่าเป็นสะเก็ดเงินด้วยแล้วเนี่ยควรจะเพิ่มเข้าไปนะครับวันหนึ่งเนี่ยอาจจะต้อง2ลิตรขึ้นไปหรือ3ลิตรขึ้นไปเลยทีเดียวนะครับและนี่นะครับคือ3วิธีที่จะช่วยลดอาการคันของเราได้นะครับแต่ก็จะแนะนำเพิ่มเติมนะครับการจัดการกับความคันเนี่ยเราควรนะครับตัดเล็บให้สั้นบางคนหลับเนี่ยไปเกาไม่รู้ตัวนะครับหรือบางคนเนี่ยอาจจะสวมถุงมือผ้าฝ้ายเลยนะครับในตอนนอนนะครับเพื่อลดการเกาโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับหลีกเลี่ยงการอาบน้ำร้อนนะครับหรือน้ำอุ่นแบบเด็ดขาดนะครับบางคนเนี่ยใช้เป็นน้ำเย็นตลอดเลยอันนี้ก็จะดีมากๆนะครับหรือว่าเราสามารถนะครับใช้แล็บนะครับที่แล็บพันอาหารเนี่ยนะครับที่เขาใช้แล็บอาหารกันเนี่ยเอามาพันแผลไว้แบบหลวมๆนะครับเพื่อป้องกันการเกาของเรานะครับและทำให้ความชุ่มชื้นจากผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติเนี่ยนะครับอยู่นานขึ้นนะครับและนี่คือเคล็ดลับนะครับ3วิธีนะครับที่เราจะเอามาใช้นะครับลดอาการคันหรือแก้อาการคันจากสะเก็ดเงินนะครับอย่าเพิ่งคิดว่าโลกนี้ไม่มีวิธีแก้อย่าเพิ่งรู้สึกโดดเดี่ยวหรือแปลกแยกจากสังคมกลุ่มสมดุลสะเก็ดเงินจะเป็นกลุ่มที่ทำให้คุณหายจากสะเก็ดเงินได้แบบยั่งยืนครับยังไงลองเข้ามาที่กลุ่มสมดุลสะเก็ดเงินของเราก่อนนะครับ